สวัสดีค่ะ ญาญ่าอุรัสยานะคะ วันนี้อยู่กับญาญ่าแล้วก็ twenty-four Vogue Favorites. So hard. um, ที่ชอบที่สุดนะคะ มี Fast and Feel Love ดวงใจอัคนี แล้วก็ <gasps> Oh no มันเยอะมากเลยค่ะอ่ะอ่ะล่าสุดแล้วกันหนึ่งในร้อยอือหือจริงๆ เอานี้ like fair fair นะคะ ทุกคนที่ทำงานด้วยรู้สึกว่ามีอะไรที่เรารู้สึกแบบชื่นชอบมากๆ แต่ว่าถ้าต้องเป็น like number one number one เลยนะคะ I think I'm gonna have to say um, William Moseley กับหนังที่เพิ่งเล่นด้วยกันค่ะ super great sport ทำงานแบบ professional ที่สุดเท่าที่เคยเจอมาค่ะ เพลงที่ฟัง on repeat ตอนนี้คือ um, Supernatural ของ Ariana Grande ค่ะ Greece รู้สึกว่า I love the aesthetic, the people แล้วก็ชอบอาหารมากเลยค่ะ ที่เขาชอบเรา
หมายถึงที่เราประทับใจเขา
ใช่ค่ะ แค่เขาชอบเราเราก็รู้สึกประทับใจแล้ว ไม่มีนะคะ ทุกคนก็เรียกย่าว่าพี่ย่า รู้สึกว่าแบบประโยคนี้พูดแบบกับเพื่อนๆเยอะ because ตอนนี้รู้สึกแบบเหมือนว่าชีวิตมันไปทางเดียวกัน พูดคำว่า right ข้าวต้ม ต้นไม้ค่ะ because I am mother of plants ตั้งตั้งแต่โควิดค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบบ้านถ้าไม่มีต้นไม้จะรู้สึกว่ามันไม่ complete. I love looking edgy. Anything L V ค่ะ หน้าร้านค่ะ แบบ accessory ที่ชอบมากที่สุดก็คืออะไรก็ตามที่เป็นเพชรค่ะ ย่าน่าจะชอบเหมือนแบบเอียงไหล่แล้วก็ยกหน้านิดนึงค่ะ <laughs> แล้วชอบหลับตาด้วยค่ะ I don't know why. ตอนนี้นะคะที่แบบเป็น habit ที่เพิ่งแบบ adopt เข้ามาใหม่คือ journaling ค่ะ record ว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง จะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ ที่รู้สึกว่าแบบใช้เยอะที่สุดแล้วกันนะคะ น่าจะเป็นแบบเอ่อไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกลองก่อน I wanted to be a unicorn. เมื่อก่อนเคยมีแบบที่ชัดมากๆสำหรับตัวเอง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ I'm in a new chapter of my life ก็เลยรู้สึกว่า the motto ที่ตรงที่สุดณวันนี้ก็คือ if it was meant to be, it will come back to you. อย่าโกรธกันนะทุกคน Nadech เวอร์ชันนี้ของญ่ารู้สึกว่าเหมือนแบบเราอยู่คาบเกี่ยวระหว่างคนที่ยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นแบบไหนดีนะกับกับอนาคตที่ค่อนข้างชัดเจน I feel like อยู่ระหว่างกลางของคำว่า one hundred percent me and fifty percent me นึกออกไหมคะ so สิ่งที่ชอบที่สุดตอนนี้เกี่ยวกับตัวเองคือรู้สึกว่าแบบเปิดมากๆสำหรับทุกอย่างในชีวิตแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้ I'll be okay ที่อันนี้น่าจะพูดประจำอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นความรู้สึกที่ genuine แล้วรู้สึกจริงๆ คือขอบคุณมากๆค่ะ Of course Vogue มันเป็นเหมือนแบบ every girl's dream แล้วยิ่งญ่าเริ่มต้นด้วยการเป็นนางแบบค่ะ ไม่ได้แบบเป็นนักแสดงตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า like Vogue ปก Vogue มันเป็นแบบ put it on a picture on the wall อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกครั้งที่ทำงานกับ Vogue ก็จะเป็นแบบเป็นการ refresh ความเป็น like artist ในเชิงนางแบบของตัวเองค่ะ ค่ะก็ <laughs> จะมีผลงานให้ดูเต็มไปหมดเลยปีหน้านะคะฝากด้วยค่ะ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันหวาน